รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น
เธอเสร็จหรือยังอะ
ยังเลยยังสำรวจยังไม่หมดเลยเนี่ย
โอ้ยฉันไปสำรวจมารู้สึกคันผิวน้ำผิวหนังไงไม่รู้ดูดิผื่นขึ้นเต็มเลยอะ
เธอ ไหนดูมั่ง โอ้
เธอเป็นไรบ้างไหมอะ
นี่แดงเลยอะ
ฉันก็เมื่อยอ่ะปวดแขนหมดเลยอ่ะ
เรามีนี่เลย ยาหม่องสมุนไพรเสลดพังพอนช่วยได้ทั้งแก้ผดผื่นคันตามผิวหนังและแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายค่ะ
จริงเหรอไหนลองมั้ง
จริงลองสิ นี่หน้าของเธอตรงไหน เป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไงบ้างดีขึ้นปะ หอมด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยแก ดูสิ
เฮ้ย
หายแล้วอ่ะ
เป็นไงบ้างเออหายจริงด้วย
เฮ้ย แกล่ะ
เฮ้ยแล้วแก
หายเมื่อยหรือยังหายแล้ว
ก็หาย หายปวดเมื่อยปะ
เฮ้ย
เฮ้ยดีจริงเนี่ยของดี
ยาหม่องอะไรอ่ะดีจัง
ยาหม่องสมุนไพรเสลดพังพอนนี่สรรพคุณของเขานะแก้แมลงสัตว์กัดต่อยโรคผิวหนังผดผื่นคันบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายด้วยนะหาซื้อได้ตามราคาทั่วไปไม่แพงด้วยมีกลิ่นหอม สะดวกต่อการใช้งานค่ะ
ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที
ต้องนี่เลยยาหม่องสมุนไพรเสลดพังพอนใช้ง่ายหายไวทันใจเห็นผล
ใช้ง่ายหายไวทันใจเห็นผล
ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้